ข้อมูลแบบไหนที่เรียกว่าจะเป็นจารกรรม ถ้าอย่างนั้นข้อมูลเรื่องวันที่สองกรกฎาคมปีสี่สิบนะครับ
วันที่สองกรกฎาคมปีสี่สิบนี่เป็น รัฐบาลขณะนั้นคือรัฐบาลของพลเอกชวลิตเป็นนายกรัฐมนตรี แล้วก็มีเหตุการณ์ในเรื่อง เอ่อค่าเงินบาท ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็มีผู้ที่ล่วงรู้ว่าจะลดค่าเงินบาทเนี่ยนะฮะ อยู่ในรัฐบาลของพลเอกชวลิตก็สักสองสามคนนะครับ นอกจากพลเอกชวลิตจะรู้แล้วก็ยังมีรัฐมนตรีหรือบุคคลที่เป็นรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงทางด้านการเงินการทองเนี่ย
นอกจากพลเอกชวลิตมีคุณธนงพิทยะ แล้วก็ได้มีคนนอกที่ไม่เกี่ยวคือคุณโภคินพลกุล แล้วก็มีผู้ว่าแบงค์ชาติ แล้วอันนี้ แล้วข้อมูลเนี่ยมันหลุดออกไปเรื่องที่บอกว่าจะมีการลดค่าเงินบาท อันนี้ท่านว่าไงครับ
อันนี้ก็หมายความว่า เกิด insider ขึ้นมา มันทำให้ บุคคลบางคนโดยเฉพาะคุณทักษิณนะฮะ ธุรกิจต่างๆก็ แทบล้มละลาย ฆ่าตัวตายก็เยอะแยะแต่คุณทักษิณร่ำรวยขึ้น เพราะฉะนั้น คุณทักษิณก็คงจะล่วงรู้ข้อมูลความลับของทางราชการที่จะลดค่าเงินบาท
ครับ
ซึ่งผมถือว่า คนที่เปิดเผยข้อมูลอันนี้เนี่ยบ่อนทำลายความมั่นคงทางเศรษฐกิจของประเทศครับ มีความผิดนะครับถ้าจะเอาเรื่องเอาราวกันขึ้นมานะครับ
ถือว่าเป็นจารกรรมได้ไหมครับเอาข้อมูลนี้ออกไปให้
ก็ก็เรียกได้การจารกรรมเนี่ยก็คือการล้วงข้อมูลความลับ ที่เป็นประโยชน์ สำหรับตัวเองหรือพวกตัวเองแต่ว่าเสียประโยชน์ของอีกฝ่ายหนึ่ง
ของประเทศชาติ
ของประเทศชาติเป็นการ หาข้อมูลล้วงข้อมูลหรือวิธีการอะไรก็แล้วแต่ที่จะได้ความลับอันนั้นมาใช้ประโยชน์เนี่ยนะเป็นการจารกรรม
อย่างกรณีนี้ผมเป็นนักเศรษฐศาสตร์ผมพอจะเห็น ถ้ารู้ก่อน คนที่ก็รีบขายเงินบาท แล้วก็ซื้อเงินดอลลาร์ เพราะว่าจะลดค่าเงินบาทในวันพรุ่งนี้วันนี้เนี่ยเรารีบขายเงินบาทเพราะขายเงินบาทซื้อดอลลาร์ก็คือซื้อจากกระทรวงธนาคารแห่งประเทศไทยเพราะธนาคารแห่งประเทศไทยก็มีดอลลาร์ไว้สำหรับใครอยากจะแลกเป็นดอลลาร์ก็เชิญ ตกลงตัวเองก็เลยสวาปามเพราะว่าถือเป็นดอลลาร์วันพรุ่งนี้โอ้เงินบาทลดค่าไปอีกประมาณเกือบเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดอลลาร์นี้ไปแลกได้เยอะตกลงธนาคารแห่งประเทศไทย คลังของรัฐเสียหายบานตะไทยตัวเองร่ำรวยอยู่อย่างนี้ถือว่าเป็นการจารกรรมข้อมูลเพื่อประโยชน์ส่วนตัวและทำร้ายประเทศไทย
ถูกต้องครับ
อืมและทำไมไม่มีข่าวเรื่องครับ
เหตุการณ์เพิ่งสิบสองปี คงยังไม่หมดอายุความ
ยังอยู่ในอายุความ
คงจะยี่สิบปีครับ
อย่างนี้เรียกว่าทรยศต่อชาติได้ไหมครับ
อันนี้ได้ครับ
คนที่เอาข้อมูลออกไปคนที่สมคบ
ครับ
หรือคนที่ได้ประโยชน์
ครับ
จากข้อมูลถือว่าเป็นผู้ทรยศต่อชาติ
ครับ
แหมผมนึก
เพราะทำลายชาติบ้านเมืองเลยนะฮะ